อีก
นี่ค่ะ
100 ล้านบาทสาธุนะครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ตอนนี้กำลังต่อยอดนะคะ
ป้าลม ป้ารงนะครับป้ารงอีก 100 ล้านบาทสา
ต่อยอดนะคะ ต่อยอดกฐินนะคะ ตอนนี้นะคะ
ธุนะครับ นี่ว่าไหนมีแต่กล้องมัน
เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
วีออส Channel นะครับจากอุดีธาดรครับอีก100 ล้านบาทสาธุ คุณเล็กน้อย FC วีออส Channel นะครับอีก100 ล้านบาทสาธุ วัดมีหลังคาอยู่เด้อถอดออกในเด้อหลังคาเจ้าเด้อ ถอดออกหลังคาเออถอดออกไม่ต้องอายเขาถอดออก พระวัดมีหลังคาอยู่หลังคาโบสถ์มีอยู่
<laughs> โอ้
ผ้าแล้ว ยายมีอีก100 ล้านบาทสาธุ ใครอีกครับ
อืม
แอนแฟมิลี่อีก100 ล้านบาทวีฮอตยังไม่ถอดอีกวีฮอตถอดวีฮอต
วิออสถอดถอด วิออสถอด
อ้าวใครอีกจิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้างเอาคุณป้าก่อนเท่าไหร่ครับ ป้าทองเรืองนะครับ 100 ล้านบาทสาธุนะครับ
ตอนนี้กำลังต่อยอดนะคะ เรามาลุ้นว่ายอดจะได้เท่าไหร่นะคะ
จิมมี่เรื่องจริง20 ล้านบาท เอารวมยอดเอารวมยอดทีเดียว จิมมี่เรื่องจริงอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับ โอ้สตอรี่อีก50 ล้านบาทนะครับ เมฆสตอรี่ลูกเขยเจ้าคือใจใหญ่แท้
<laughs> พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบัดเศร้า
<laughs>
อ๋อ นะเมฆสตอรี่อีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ใครยังไม่หมดตัวเอามา
ยังไม่หมดตัว <laughs> โอ้ยลุงตลกค่ะ
เอาให้หมดตัวเลยวันนี้ นะ ยายสวนอีกนะครับ100 ล้านบาทสาธุต้นฮักอีก50 ล้านบาทนะครับ อามนโอมนี่เอาไว้สุดท้ายเป็นยังห้อง
โอ้
นะลุงพลป้าแตนต่ออีกยอดอีกนะครับ 1,000 ล้านบาทสาธุนะครับ
โต
กับตันดัมซิ่งอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 อีก 100 ล้านบาทสาธุนะครับ
<laughs> ลุงตลกนะคะ ต่อยอดนะคะ สนุกกันมากตอนนี้นะคะ
เอาใครก่อนเอาตุ้มตามแฟมิลี่ พี่ดอนน้องเดฟนะครับบ้านขัวสูงอีก100 ล้านบาทสาธุ ตูมตามสตอรี่สรุปช่องไหนกันแน่เนี่ย แฟมิลี่หรือสตอรี่ตูมตามสตอรี่อีก100 ล้านบาทสาธุนะครับมีไหมครับ
แก้วน้ำ
บาทนี้เดี๋ยวนับเหรียญอีกบาทนี่คอย นี่แกล้งนับบัญชีได้นับอีกได้บัญ1 2 3 4 5 6 7 8 9ขออนุญาตอ่านนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เก่าหน้าเก่าหลังตัวเจ้านี่ ของไทยบ้านนอกเด้ออีก129 ล้านบาทสาธุไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
นับญาติเพื่อเอาไว้นี่เพื่อเอาไปเสลอเด้บานนี้เนาะ
มีไหมครับ ยังไม่เหนื่อยครับ
เราไป
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ยังไม่เหนื่อย
เอ้ยคอย พี่คอยกกตูมนะครับอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับเป็นบุญ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ปากกล้องบ้านกกตูมอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ร้านสวยสตูดิโอจังหวัดมุกดาหารอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ แม่กิมบ้านกกตูมอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ โอ้นางลำสงสัยเงินค่าลำเนี่ยถึงจะเอามาทำบุญบ่ได้นี่เนาะ ปากกั้งอีก100 ล้านบาทสาธุ เพชรสมรทีวีอีก20 ล้านบาทสา ธุนะครับ ป้าแดงบ้านกกตูม อีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ น้องอภิญญาบ้านป่าไม้พัฒนานะครับอีก100 ล้านบาทสาธุวันที่31เจอกันนะลูกเด้อ เจอกันนะครับ31 ตุลาคมนะครับที่บ้านป่าไม้พัฒนานะครับถ้าสายบุญท่านใดที่จะไปร่วมนะครับอนุโมทนาบุญนะครับทอดกฐินนะครับ ป้าไก่บ้านกกตูมอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ
ลุงพลนู่น
หมดยังครับ
นั่น
ฮะ ครับ เอาเจ๊ใบนะครับเจ๊ใบอีก100 ล้านบาทสาธุ
นี่ค่ะร่วมทำบุญกันนะคะ
เมื่อกี้ทำไปแล้วไง
หนาแน่นมากเลยนะคะหนาแน่นมากๆเลย
เอา
นะคะ
สรุปแล้วเรามีกี่อย่างเนี่ย ทั้งลุงพลป้าแตนทั้งพีพีสกิน แล้วเอาไว้วัดอื่นมั่งลูกเอาไว้วัดอื่นมั่ง
โอ้
แม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่ลิขิตเงินนะเชื้อคนแข็งนะครับอีก100
ค่ะ ทีพีสกินอีก
ล้านบาทสาธุ
ทีพี
บอกผู้ใหญ่ยังครับเนี่ยมาทำบุญเนี่ย ทีพีสกินอีกแล้ว
ทีพีสกินอีกแล้วโอ้
อ้าวทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับของลุงพลป้าแตนอีก 1,000 ล้านบาทสาธุนะครับ ภูไรนะครับ200 ล้านบาทสาธุนะครับ อันนี้ของป้ากินะครับเจ้าของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไปแล้วนะคะเห็นไหมอ่านชื่อไปแล้วนะ
กาแฟกกอกเนาะคุณแม่ของคุณกิกาแฟกกอกอีก 100 ล้านบาทสาธุนะครับ
ก่อนเพื่อนเลย ค่ะ ทำไปก่อนเพื่อนเลยเขียนชื่อให้ลุงอ่านแล้ว
มาอีกมาอีกมา
เขียน
พิลาวันชาแนลอีก 9 ล้านบาทสาธุนะครับ
ชื่อใส่กระดาษไปเลยยื่นเขียนชื่อใส่กระดาษแล้วก็ยื่นไปก่อนเพื่อนเลย ค่ะ
แม่ดากกอกอีก
จ้า
เท่าไหร่เนาะอะไรคือว่านับค่อยๆนะ
ฮะ
เห็นว่าข่อยเก่งเลขกันยังข่อยตามหลาย1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกป้าดากกอกอีก19 ล้านบาทสาธุนะครับ ลุงจิมควักอีกแล้วลุงจิม เสียแดงนะครับเสียแดงเจ้าของกิจการนะครับอยู่กับพอลลี่นะครับบ้านกกอกอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ เริ่มควักอีกแล้วเริ่มควักอีกแล้ว โอ้ควักแล้ว
โอ้ควักแล้ว
พอหมวดก็ควักโจ้โจ้เมื่อไหร่จะควักโจ้โจ้ยกจอบ มา โอ้สตอรี่อีก15 ล้านบาทสาธุ
เนี่ย
นะทำบุญ15 ล้านนะครับได้คืนไปอีก150 ล้านบาทเลยนะครับ
หมดตัว หมด โอ้สาธุนะคะ
มีไหมครับ
นะคะ
มีไหมครับป้าหนิง
ฮะ
ป้าหนิงไม่เอาสร้อยคอไม่เอา
ป้าหนิงไปละเด้
สร้อยคอไม่เอานะไม่ต้องถวาย
<laughs> ลุงไม่เอาสร้อยคอโหแพงได้ลุง
เดี๋ยวเราก็จะมาดูยอดรวมทั้งหมดนะครับ ทั้ง ที่เป็นยอดโอนนะครับผ่านเข้ามาในบัญชีนะครับของวัดบ้านกกตูมนะครับ
เรามาลุ้นยอดนะคะตอนนี้จะลุ้นยอดค่ะ
หมายเลขบัญชีนะ ร่วมกันที่วัดบ้านกกตูมนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเงินช่วงบ่าย 3ของเมื่อวาน
194,121 บาทนะคะ
นะครับถ้า FC
ยอดโอนนะคะยอดโอนมาในบัญชีนะคะ
ที่ต่อยอดช่วงหลังจากบ่าย 3มาของเมื่อวานถึงชั่วโมงนี้นะครับ
อ๋อหลังจากบ่าย 3มา
ก็
เมื่อวาน
ให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวัดนะครับที่จะตรวจสอบต่อไปนะครับเพราะเราก็ร่วมกันถวายด้วยกันวันนี้นะครับ
ได้เยอะมากนะคะ
อ๋อครับครับครับ
จาก
ชัดไหมครับ ต่อยอดกฐินต่อยอดกฐินอีกแล้ว ของใครนะครับเป็นนอกเด้ออีกแล้วต่อยอดกฐินอีก9 ล้านบาทนะครับสาธุนะครับ เดี๋ยวขอเช็คยอดที่เป็นต้นกฐินนะครับและก็จำนวนของชาวบ้านนะครับกกตูมบ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่14กกตูมหมู่1แล้วก็บ้านก้านเหลืองดงนะครับหมู่1หมู่4หมู่5ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ3หมู่บ้านนะครับร่วม
เดี๋ยวนางสาวจิรัญญา ยกช่อฟ้า
ถวายต้นกันกฐินร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับว่า
รอลุ้นกันว่า
ยอด จะทะลุ6หลักหรือไม่นะครับ